แหวนเนื้อเงินสี่หูห้าตารุ่นบันไดสวรรค์ เนื้อเงินลงยาพิมพ์เล็กพบเจอเพียงหนึ่งวง สี่หูห้าตาเมื่อจะสร้างนั้นทำได้ยากยิ่ง เพราะตามตำราโบราณบริบูรณ์ไปด้วยรายละเอียดของกระบวนพิธี หากไม่มีความเพียรตั้งใจอย่างยิ่งแล้ว ยากยิ่งนักที่จะสร้างได้สำเร็จ ฉะนั้นจึงมีแต่ผู้ที่เป็นสัมมาชนเท่านั้น จึงจะรักษาไว้ได้ และจะได้บารมีแห่งสี่หูห้าตาคุ้มครอง กระแสแรงต่อเนื่องมายาวนานนักสะสมชาวต่างชาติมาเลเซียไต้หวันสิงคโปร์นิยมมาก พระอินทร์จำแลงสี่หูห้าตา รุ่นบันไดสวรรค์ของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแดนเหนือ หลวงปู่ครูบาบุญยังปุญญังกโล วัดห้วยน้ำอุ่น ตำบลแม่ตือ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นรุ่นสุดท้าย ปิดตำนานสี่หูห้าตาแห่งเมืองลี้ของท่าน นำเข้าพิธีเททองนำฤกษ์เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2556 พิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2556 ณ วัดห้วยน้ำอุ่น อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ครูบาบุญยังมีพลังฌานแก่กล้าและมีเมตตามาก บวชอยู่บนเขาตั้งแต่ยังเป็นเณร เป็นลูกศิษย์ครูบาชัยวงศาพัฒนา และเคร่งครัดมากเหมือนอาจารย์ ฉันมื้อเดียวและไม่ฉันเนื้อสัตว์ และสืบทอดวิชาการสร้างวัตถุมงคลสี่หู ห้าตา ซึ่งโด่งดังมาจากอาจารย์ด้วย จากตำนานสี่หูห้าตาเป็นพระอินทร์จำแลง ลงมาช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากบนโลก มีลักษณะคล้ายลิง เรียกว่าพญาวานรสี่หูห้าตา อีกทั้งยังสื่อถึงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาด้วย โดยว่าจำนวนสี่หูและห้าตานั้น ที่แสดงถึงหลักธรรมพรหมวิหารสี่และศีลห้ากินถ่านถ่ายเป็นทองคำ เครื่องรางของขลังสี่หูห้าตาของครูบาบุญยังได้รับความนิยมในหมู่ลูกศิษย์มาก โดยเฉพาะมาเลเซีย สิงคโปร์ เมื่อท่านดำริหางบสร้างบันไดสวรรค์ให้คนขึ้นไปไหว้พระธาตุเจดีย์ข้างบนเขา จึงสร้างรุ่นบันไดสวรรค์ให้บูชา สุดยอดมวลสารพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังยิ่งใหญ่ เป็นมหาโภคทัพ สวดทิพยมนต์ เสกคาถาเร่งให้รวย เร่งให้มี เร่งให้เด่น เร่งให้ดัง ยาจกกลับกลายเป็นเศรษฐี คนมั่งมีกลับได้เป็นเจ้าสัว ยกฐานะที่ตกต่ำให้กลับสูง ดีเด่นในเรื่องเจริญก้าวหน้าในการงาน เรียกเงินไหลมาเทมาทั่วทั้ง8ทิศ ทำมาหากินอะไรก็เจริญรุ่งเรือง บันดาลได้ทั้งทรัพย์สินเงินทอง มั่งคั่ง มั่นคง เหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ สี่หูห้าตา พระอินทร์จำแลงสุดยอดเครื่องรางแห่งโชคลาภของล้านนา พระองค์โครเรื่องและภาพไตรเทพ ไกรงูลตามตำนานของวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วจอ เชียงรายเชื่อกันว่า แมงสี่หูห้าตามีลักษณะตัวอ้วนและเตี้ย มีกายภาพอย่างหมีและมีขนยาวสีดำปกคลุมร่างกาย นอกจากนี้ยังมีหูสองขู่และมีตาห้าดวง โดยที่ดวงตาของแมงสี่หูห้าตานั้นเป็นสีเขียว รับประทานถ่านไฟร้อนเป็นอาหาร และมูลของแมงสี่หูห้าตานี้เป็นทองคำ ในขณะที่ตามตำนานแมงสี่หูห้าตาที่ครูบาเจ้าชยวงศาพัฒนาแห่ง จอลำพูน เขียนขึ้น ว่าลักษณะของแมงสี่หูห้าตาไว้อีกแบบหนึ่ง โดยมีลักษณะคล้ายลิง และเรียกพญาวานรสี่หูห้าตา กับทั้งยังได้เชื่อมโยงสัตว์นี้เข้ากับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาด้วย โดยว่าจำนวนสี่หูและห้าตานั้นที่แสดงถึงหลักธรรมพรหมวิหารสี่และศีลห้า ครูบาบุญยังได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดบูชาสี่หูห้าตา จะเป็นผู้ที่จำเริญด้วยสวัสดีมงคลหาที่สุดมิได้ มีประการต่างๆอาทิ มีคุณวิเศษมากนัก ความว่าหมื่นเทวดาก็มารักษาทุกค่ำเช้า แคล้วคลาด ปลอดภัย สำเร็จรวยเร็วทันใจ ค้ำคูณหาที่สุดมิได้ หมื่นเทวดามารักษาคือเป็นที่รักของเทวดาทั้งหลาย ทั้งอินทร์ พรหม ยม ยักษ์ มนุษย์ ล้วนมีความเสน่หาเมตตาช่วยอำนวย ช่วยอุปถัมภ์ในทุกประการ แคล้วคลาดปลอดภัยคือภัยทั้งหลายอันเป็นโทษ ไม่อาจกล้ำกลายได้ ด้วยบารมีแห่งสี่หูห้าตาพระอินทร์จำแลง ใช้ได้ล้านช่องทางสำเร็จเร็วทันใจคือ กิจใด การใด งานใด สิ่งใดหาไทยหมายปอง เมื่อได้ระลึกถึงคุณของสี่หูห้าตาพระอินทร์จำแลงแล้ว ย่อมสำเร็จในทุกด้าน ช่วยอำนวยชัยในทุกประการคือ มิว่าจะทำกิจการงานใด ย่อมสำเร็จทุกประการ ค้ำคูณหาที่สุดมิได้คือ ส่งเสริมโชคลาภวาสนานานาประการ ทรัพย์อันใดมีแล้วก็จักเพิ่มพูน ทรัพย์อันใดที่พึงจะมีก็จักหลั่งไหลมาไม่ติดขัด การอันใดที่ข้องขัดติดตัน ก็จะราบรื่นสิ้นทุกอัน วิธีบูชาสี่หูห้าตาพระอินทร์จำแลงตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพระอินทร์เทพจำแลงสี่หูห้าตา และสงบจิตแล้วภาวนาพระคาถาว่า พุทโธอยู่หลัง พุทธังอยู่หน้า ตัวข้าอยู่กลาง เวเวสิ ใช้ป้องกันภัย รัตนางปุระโตอาสิ ใช้เสกของกินดีมาก มหาลาโภภวันตุเม ใช้ขอลาภ อิติปิโสภควาเงินทองไหลมา อิติปิโสภควาเงินคำไหลมา อิติปิโสภควาเงินทองและเงินคำไหลมา เทมาหาข้าพเจ้าเสมอ ทั้งนี้มีคติความเชื่อเมื่ออธิษฐานในสิ่งที่ควรแล้วจะสมปรารถนาทุกประการ